ดีค่ะ วันนี้จะมาทำปีกไก่บนต้มขมิ้นนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีตะไคร้ มีขมิ้น มีกระเทียมนะคะ มีหอมแดงนะคะ มีใบมะกรูดนะคะ แล้วเราจะมาตั้งหม้อกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นหม้อนะคะ หม้อต้มไก่ของเรานะคะ ใส่น้ำเปล่าไปประมาณครึ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวจะรอให้มันร้อนสักหน่อยแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะคะ ค่ะ น้ำร้อนแล้วเราก็ใส่ส่วนประกอบอาหารลงไปเลยค่ะ อันนี้คือปีกไก่บนนะคะ จำนวนสิบชิ้นล้างสะอาดแล้วค่ะ น้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็เตรียมเลยค่ะ เตรียมทัพพีนะคะ มาตักฟองออกนะคะ ค่ะ ค่อยๆตักฟองออกนะคะ ค่อยๆตักฟองออก เดี๋ยวตักฟองเสร็จเราจะไปปรุงเครื่องปรุงกันนะคะ คนๆทิ้งไว้สักสิบนาที เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องปรุงกันค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะ ผงชูรสลงไปครึ่งช้อน ตามด้วยเกลือค่ะ เพิ่มเกลืออีกนิดนึง น้ำตาลสักนิด เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำปลานะคะ หอมหอมหอมน้ำปลา อันนี้ไก่ของเรากำลังจะสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใบมะกรูดใส่เข้าไปนะคะ นี่ใบมะกรูดค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่เราทำกินเองที่บ้านนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปทำกินได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ